สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม
โอ้โห ถุงใหญ่มาก มีอะไรเนี่ยเอาออกมาสิ
ได้ค่ะเดี๋ยวแกะเชือกก่อน สองสาม
ค่ะ
อุ้ยหนัก
อ่ะเอาออกมาทีละชิ้น
อันนี้ของใครนะ
นี่ของใครคะ
เฟนเดอร์เฟนเดอร์ค่ะ
อ๋อ นี่เฟนเดอร์
อันนี้ใครก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วต้องแกะเลยปะ
ไม่เดี๋ยวหนูแกะทีหลังอันนี้ของใครนะพาว
อ่ะ ของพราว
อันนี้ของพาว นี่เดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่เทออกมาเลยนะ เอ้ย
อื้อหือ นี่หนูต้องเปิดถุงก่อน โอ้โห อันนี้ถุงซานตาคลอสหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ของใครนะ กินไม่ออกอ่ะ
ของพราวเหมือนกันใช่ไหม
เอิ่มถุงนี้นะหนูว่าเป็นอ๋ออันนี้ของกวานค่ะนี่ไงเนี่ยของใคร
อ๋อ
อันนี้ของใครก็ไม่รู้
ของพราว
อ๋อนี่เหมือนกันเลย
โอ้โห
อันนี้
เยอะมาก อ่ะ ต่อมาเลยค่ะ
ต่อมาสกาย
อันนี้สกาย อุ้ยถุงสกายน่ารักเชียวอืม
ดูสิน่ารักไหมล่ะ
อื้อหือ
โอ้
คืออะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
Pop It Pop It จิ๋ว
อืมมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหม Pop It จิ๋ว
โอ้ยมันแข็ง
อ่ะมีอะไรอีก น่ารักอ่ะ
อันนี้โอ้
อื
สวย
ม ชุดเครื่องเขียน
อ๋อโยโย่
โยโย่ มีโยโย่ด้วย
ใช่แล้วก็มีโรบิกโรบิก มีแล้วนะ อ๋ออันนี้อะไร
ขนม อือหือ
ต่อมาก็
แรด อันนี้ใครให้คะ
ไอซ์
ไอซ์
อ่าอันนี้ต้องรู้อยู่แล้วเพราะอันนี้ไอนุ
ไอนุ เขียนชื่อไอนุ แล้วข้างในคืออะไรอะรู้หรือยัง
ใช่เอ้ยอันนี้ ข้างในเหรอ ยังไม่รู้อันนี้ใครอ่ะ ของใคร ของใครนะจำไม่ได้
อ่ะ ใครเอ่ย
เขาชื่ออะไรอ่ะ
Merry Christmas and Bubble
บับเบิ้ลเขาเป็นงานบับเบิ้ล อันนี้หนูชอบโรบิก
อ่ะ ในถุงมีอีก
อันนี้ของ
อันนี้ของใคร
ไม่รู้
ของปาริน
ปาลินแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ของ ทู
ทู
หมดแล้วยัง
ขอบคุณทุกคน
หมดแล้ว แล้วแต่ละถุงมันมีอะไรบ้าง
เริ่มจากแกะอันนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน โอเค อันนี้อะไร บับเบิ้ล โอ้สติกเกอร์หลายอันเลยอะแม่
อืม
แล้วก็อะไรอะสมุดเหรอ สมุด อ๋อระบายสี
อ๋อสมุดระบายสี
เฮ้ยอันนี้อันนี้หนูเคยเห็นใน TikTok เนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ที่ระบายสีเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วอันนี้ก็ระบายสีได้นะ อันนี้ของของขวัญเดี๋ยวค่อยแกะนะ แกะโรบิกก่อน แกะโรบิกจะแกะ โอ้มัน slow มาก โอ้ไม่ใช่ squishy นี่นะ อันนี้ของไอนุแกะกัน อ่ะได้แล้ว อันนี้มีอยู่แล้วนี่คะ อันเนี้ย มีอยู่แล้ว
โอ้ ขนมเพียบเลย
โอ้รสโค้ก โอ้แมส บ้านเรามีเยอะแล้วนะ โอ้
อ่ะถ่ายแล้วค่ะ
นี่แกะไปแล้วห่อหนึ่ง
อันนี้ของใครคะ
อันนี้ของ
อ๋อปารินปารินให้อะไรคะ
ให้บับเบิ้ลแล้วก็ไม่ใช่
อืม
อันนี้ หายไปไหนนี่
ขนม
นู่น
อันนี้ของใครเอ่ย
ของใครอ่ะ
ของเฟนเดอร์
แต่เดิน
อันนี้ใครให้นะ
กรัน
เพื่อนๆน่ารักมากเลยอะ
ใช่น่ารักกันทุกคนเลย ดูดิ จะหยิบอะไรได้ก่อน
แหมไม่กัน อ๋อ ชอบเลยดิ
ของใครนะ
เฟนเดอร์
เป็นเด้อ
อ๋อ ขนมหนูชอบ เนี่ย
โอ้นี่ของใครนะ
ของผู้
ผู้ ดูเห็นไปแล้วว่ามัน อะไร กล่องลินสอ
จุ่มดินสอ
โอ๊ยแต่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เพราะเขาใส่มาให้แล้ว
ใส่ไปแล้ว เพื่อนน่ารักเนาะ
ใช่น่ารักจัง ว้าว
อ่ะขอบคุณขอบคุณเพื่อนก่อน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ Thank you.